เอาแล้วเอาแล้วปอโต ปอโตปลาป้าบอยเอาแล้ว เอาแล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วเอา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 ดอยขันนี้ครับเจ้าบ้าเจ็ดแม่ แก็บรถบ้านเร็วคุยเลย มัน อยากกันนี้มาเทือกแล้วปิดไหมล่ะบานแล้ว กดใจลักยาวแล้วนี่จริงแต่เดียว ต้องเล่นอย่างไหน นู่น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 ไม่อ่านเบียดไปคลาดเลยรถป้าบอยอันตบ ลืดขาดเว้ยรถปอตอนนี้เว้ย ไอ้นุ่งเบรกไอ้แม่เบรกไอ้จนตายตีวะต้ม เอาเอาเอาไหนจริงลงไปจอกตี้ไหนจริงลงไปจอกตี้เอา ไม่อ่านมึงบ่เดี๋ยวเอา อ่านเดี๋ยวบนรถเหยียดไหมนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเลื้อยนั่นนั่นนั่นไอ้ไอ้ไอ้นั่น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  นั่นนั่นนั่นตาดีกัน อ๋อ ลงไปจอกตี้ดาวเอ้ยไม่ชดเลยมึง นั่นเดี๋ยวเลื้อยกันแล้วอันอันอัน เอาตบตบเออตบเออตบติดไหนกูแล้วตบติดไหนกูแล้ว <laughs> ตบติดไหนกูแล้ว เอ้ย รอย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 เต็มเลยเอาใจผมไปเลย นี่อุดติดแบบนี้นะชุดอ้วไอ้ เลย